สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่เจอกันเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนถักตัวนี้ค่ะ น้องกระต่ายนะคะ น้องกระต่ายตัวนี้เอวบางร่างน้อย แต่ว่ายาวประมาณสักสิบนิ้วได้เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ มีตาแต่ว่าไม่ต้องปักจมูกไม่ต้องปักปากนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นไหมพรมสีพายนะคะ วันนี้แอดมินใช้เป็นสองสี สีตัวนะคะก็ออกเป็นสีครีมครีมนะ แล้วก็อันนี้สีผ้าพันคอ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีใยยัดค่ะ กรรไกรนะ แล้วก็เข็มถัก แอดมินใช้เป็นเบอร์สามนะคะ วันนี้ มีเข็มเย็บเข็มหมุดนะคะ แล้วก็มีตัวกระดุมค่ะ ติดผ้าพันคอนะ ส่วนตานี่แอดมินใช้เป็นตาน็อตนะคะนะคะ หรือเพื่อนๆมีเป็นตาแปะหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ขนาดมีวัดไว้ให้ดูในคลิปนะคะนี่ค่ะ ถักออกมาก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว ลองดูว่าเผื่อแอดมินมีแบบกระโปรงน่ารักน่ารักอะค่ะ ก็จะ มาลองถักใส่ให้เขาก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะแบบเก๋ๆใส่ผ้าพันคอนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาถักกันนะคะ เริ่มต้นถักส่วนหัวกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆพันไหมพรมไปที่นิ้วนะคะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไป ควักไหมเข้ามาถัก อันนี้เราจะล็อกงานไว้ก่อนนะคะ เริ่มต้นของส่วนหัวแถวแรกเราจะถักที่ แปดเอ็กซ์ นะคะ วิธีการให้เพื่อนๆแทงเข็มเข้าไปในวงกลมค่ะ ควักไหมเข้ามาให้ได้สองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก นี่คือ หนึ่งเอ็กซ์ ค่ะ ทำซ้ำนะคะ จนครบ แปด ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ พอครบ แปดเอ็กซ์ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นแบบนี้นะคะ มาจับตรงเส้นสั้นนะคะ ตรงที่เราพันที่นิ้วเราอะนะคะ เราก็ดึงเลยค่ะ รูด งานมันก็จะชิดเข้าหากันนะคะ เป็นลักษณะวงกลมก้นหอยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆหาไหมพรมสีอื่นนะคะ ที่เห็นชัดๆนะ เอามาไว้ใช้ขั้นแถวค่ะ แถวที่สองค่ะ เราจะขยายงานด้วยการถัก V นะคะ V ก็คือการถัก X ลงไปในช่องเดียวกันนะคะ ทั้งหมด สองเอ็กซ์ นะคะ เพื่อนๆแทงไปที่หลักแรกเลยค่ะ ควักไหมขึ้นมาให้ได้สองห่วงแล้วก็ถัก หนึ่งเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็แทงไปที่ช่องเดิม ถักอีก หนึ่งเอ็กซ์ เพราะฉะนั้นช่องนี้จะมีทั้งหมด สองเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ เราก็จะถักซ้ำจนครบนะคะ ต่อไป V ที่สอง V ก็คือมี X สอง เอ็กซ์ ในหนึ่งช่องนะคะ เป็นการถักขยายงานค่ะ V ที่สาม V ที่สี่ V ที่ห้า วีที่หก วีที่เจ็ด แล้วก็ วีที่แปดนะคะ งานก็จะค่อยๆขยายออกนะคะเนี่ยค่ะ ได้สองแถว ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามเราจะถักด้วย X แล้วก็ V นะคะ ก็คือจะได้ทั้งหมดเนี่ยแปดชุด นะคะ เราก็จะถักหลักแรกเราจะถัก X ก่อน X แล้วก็ V V อยู่หลักที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ถักซ้ำแบบนี้ค่ะ X V X V นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดแปดชุดค่ะ ไปแถวที่สี่นะคะ พอครบแถวเพื่อนๆก็เอาไหมพรมที่เราใช้ขั้นแถวอะค่ะ พาดกลับไปกลับมานะคะ แถวที่สี่เราจะถักด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ ได้ทั้งหมดแปดชุดเหมือนกัน สอง แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ สอง เอ็กซ์ V ค่ะ ถักไปจนครบแถวก็จะได้ทั้งหมดแปดชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าถักด้วย สาม เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ ได้ทั้งหมดแปดชุดเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V ค่ะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถวเลยค่ะ ต่อไปแถวที่แถวที่หกนะคะ จนถึงแถวที่สิบหกเลยค่ะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวนะคะ เราจะได้แถวละ สี่สิบ เอ็กซ์ ค่ะ ก็คือแต่ละ แถวเนี่ยค่ะ เราจะถัก หลักละ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ อะค่ะ จนครบแถวเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ เราจะถักไปจนถึงแถวที่ นับไปถึงแถวที่สิบหกเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันนะคะ เพื่อนๆครบ สิบหก แถวแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ก็ประมาณครึ่งหัวนะคะ ต่อไปแถวที่ สิบเจ็ด เราจะเริ่มถักแบบลดงานนะคะ ด้วยการถักสัญลักษณ์ A ค่ะเพื่อนๆ A เนี่ยก็คือการถักลดจากสองหลักให้เหลือหลักเดียวนะคะ เดี๋ยวแถวนี้แถวที่ สิบเจ็ด เราจะถักด้วย สาม เอ็กซ์ แล้วก็ A นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด แปด ชุด เพื่อนๆถัก X ก่อนนะคะ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ทีนี้วิธีการถัก A นะคะเพื่อนๆ แทงเข็มไปช่องถัดไปค่ะ ควักไหมมาให้ได้ สองเส้นแบบนี้นะคะ ถ้าเรารวบก็คือ X นะคะ เราไม่รวบนะคะ เพื่อนๆแทงไปอีกค่ะ ช่องติดกันเนี่ยค่ะ ควักไหมมาเราได้สามห่วงปุ๊บ เราก็รวบ เนี่ยค่ะ มันก็จะลดจากสองหลักให้เหลือหลักเดียวนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ ถักไปก่อน สาม เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาให้ได้สองห่วง แทงไปอีกหนึ่งช่องที่ติดกัน ควักไหมมาให้ได้เป็นสามห่วงนะคะ แล้วก็รวบเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้ค่ะ สาม เอ็กซ์ เอ นะคะ จนครบแถวค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด แปด ชุดค่ะ ต่อไปแถวที่ สิบแปด ก็จะถักด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็ A นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด แปด ชุดเหมือนกัน หนึ่ง สอง แล้วก็ A ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว ต่อไปแถวที่ สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยว จบแถวนี้เพื่อนๆดึงไหมขึ้นก่อนดีกว่าค่ะ เราทยอยยัดใยเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเหลืออีกแค่สองแถว เราก็จะปิดในส่วนหัวนะคะ เดี๋ยวเราใส่ใยเข้าไปก่อนเนาะ นะคะ เพื่อนๆก็พยายามยัดเข้าไปด้านในนะ ยัดให้เต็มทุกส่วน แต่นี้มันตัวเล็กค่ะ มันก็น่าจะยัดง่ายหน่อย ดันเข้าไปก่อน อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ต่อไปแถวที่ แถวที่ สิบเก้า นะ แถวที่ สิบเก้า เราจะถักด้วย X แล้วก็ A ค่ะ ทีนี้ตอนเรายัดใยเข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ใช้นิ้วกลางนะ ที่เราไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ กดใยไว้นะ ในขณะที่เราแทงเข็มไปถักอะค่ะ มันจะได้ไม่ไปเกี่ยวใยออกมานอกงานนะคะ อ่า แถวนี้ X แล้วก็ A นะคะ เนี่ยค่ะ ถักไปก็ใช้นิ้วช่วยกดใยไว้นะคะ เอ็กซ์ เอ ค่ะ จนครบแถวเลย ต่อไปแถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ ยี่สิบ ค่ะ เพื่อนๆถัก X ก่อนนะคะ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก A นะคะ ถัก A ทั้งหมด หก ชุดค่ะ A ที่หนึ่ง แล้วก็ A ที่สองนะคะ เดี๋ยวเราถักไปพร้อมกันนะแถวนี้ A ที่สาม A ที่สี่ A ที่ห้า A ที่หกนะคะ แล้วมันก็จะเหลืออีกสองหลักนะคะ ก็ให้ถัก X ค่ะ ทั้งหมด สอง เอ็กซ์ หนึ่ง สอง นะคะ อ่า จบแถวนะคะ เพื่อนๆปิดงานค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาลอดห่วงแบบนี้ค่ะ ถักโซ่หนึ่งนะคะ ดึงไหม ดึงไม่ต้องเยอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าไหมส่วนนี้เราไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ตัด ตัดไหมออกได้เลย เอาไหมที่คั่นดึงออกนะคะ ไหมที่เราตัดไว้เมื่อกี้เราก็ซ่อนไว้ด้านใน แล้วเพื่อนๆก็ยัดใยเพิ่มค่ะ ยัดใยจัดทรงเขานะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆใส่ไป ของเอมินจะไม่ได้ยัดใยแบบแน่นมากนะคะ คือจะเอาแค่ยัดให้เต็มทุกส่วน แล้วก็ความแน่นนะคะ มันจะอยู่เนี่ย แอดมินจะเอาแค่พอเด้งสู้มือแค่นี้นะคะ นะคะ เราก็จะได้ส่วนหัวแล้วนะคะ อ่ะ วางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนต่อไปกันค่ะ ต่อไปเรามาถักส่วนหูนะคะ หูเราต้องถักทั้งหมดสองข้างด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เริ่มต้นค่ะเหมือนเดิมเพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วให้เป็นวงกลมนะคะ แถวแรกเราจะถักด้วย ห้าเอ็กซ์ ค่ะ ถักเข้าไปในวงกลม ห้าเอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ เสร็จแล้ว ดึงงานเข้าหากันค่ะ ดึงงานเข้าหากันเสร็จแล้วก็เอาไหมพรมสีอื่นนะคะ คั่นแถว แถวที่สองค่ะ ถักด้วย ห้า วี วี ที่หนึ่ง ไหมตอนเริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆพาดไว้ตรงกลางเลยนะคะ เราจะถักไปซ่อนไปค่ะ วี ที่สอง วี ที่สาม วี ที่สี่ แล้วก็ V ที่ห้านะคะ ต่อไปแถวที่สาม ถักด้วย สี่ เอ็กซ์ วี จะได้ทั้งหมดสองชุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ V นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะคะ สี่ เอ็กซ์ วี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ V งานมันจะงุ้มเข้านะคะ เพื่อนๆดัน ดันก็ออกมา เอาด้านที่มีลายอะค่ะ ไว้ด้านนอกนะคะ ต่อไปแถวที่สี่ค่ะ ถักด้วย ห้า เอ็กซ์ วี ได้สองชุดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ V ค่ะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ห้าจนถึงแถวที่สิบนะคะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียว จะได้แถวละ สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวไปก่อนนะคะ จนถึงแถวที่ <coughs> แถวที่สิบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ แถวแล้วค่ะ ต่อไปแถวที่สิบเอ็ดนะคะ แถวที่สิบเอ็ดเราจะถักด้วย ห้า เอ็กซ์ เอ ค่ะ ได้ทั้งหมดสองชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ A อีกหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปแถวที่สิบสองถึงสิบสี่นะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อีกสามแถวค่ะ ถัก X อย่างเดียว จะได้แถวละ สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ ส่วนหูเราจะไม่ยัดใยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆถัก X อย่างเดียวจนถึงแถวที่สิบสี่ก่อนนะคะ ไปแถวที่สิบห้าค่ะ แถวที่สิบห้าเราจะถักด้วย สี่ เอ็กซ์ เอ ทั้งหมดสองชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ A อีกหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ เมื่อกี้แถวที่สิบห้าเนาะ ต่อไปแถวที่สิบหกค่ะ สิบหก ถักด้วย สาม เอ็กซ์ แล้วก็ A นะคะ สอง แล้วก็สาม แล้วก็ A ค่ะ อีกหนึ่งชุดค่ะ สาม เอ็กซ์ A หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ A นะคะ ต่อไปแถวที่สิบเจ็ด แถวที่สิบเจ็ดถัก X อย่างเดียวค่ะ ได้ แปด เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ ทีนี้พอจบแถวนี้เพื่อนๆดึง ดึงไหมที่ขั้นออกนะคะ เราจะพับ พับเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ตรง ให้ตรงไหมที่เราถักเนี่ยอยู่ตรงริมนะคะ เราจะถัก X ค่ะ ให้เขาปิดหากัน เนี่ยค่ะ แทงเข็มมาที่ X ต่อมาเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้ไปทะลุด้านหลัง แล้วก็คล้องไหมมาถัก X หนึ่ง จะได้ทั้งหมด สาม เอ็กซ์ อะค่ะ สอง แล้วก็สาม แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึง ดึงไหมขึ้นเลยค่ะ ดึงประมาณสัก ประมาณนี้ค่ะ เกือบสองคืบนะคะ แล้วก็ตัด แล้วเพื่อนๆก็ถัก ถักหูนะคะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกันเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งข้างนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้หูสองข้างแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนต่อไปกันค่ะ ไปมาถักส่วนแขนกันนะคะ แขนก็ต้องถักสองข้างด้วยแพทเทิร์นเดียวกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ แขนพันไหมไปเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นที่ สี่ เอ็กซ์ ค่ะ แขนจะเล็กนิดนึงนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงเลยค่ะ รูดงานเข้าหากันนะ แล้วก็แถวที่สอง แถวที่สองถักด้วย สี่ วี ค่ะ วีที่หนึ่งนะคะ งานมันจะงุ้มเข้านะคะ เพื่อนๆต้องคอยดันเอาด้านที่มีลายออกนะ วีที่สอง วีที่สาม แล้วก็ วีที่สี่นะคะ นี่ค่ะ พยายามดันออกนะคะ ต่อไป ตั้งแต่แถวที่สามเนี่ยค่ะ จนถึงแถวที่ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสองนะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวเลยค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด แปด เอ็กซ์ นะคะ ต่อแถวนะคะ เดี๋ยวแอดมินถักแถวสาม ให้ดูก่อนนะคะ สองและ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวเลยนะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงแถวที่ ยี่สิบสองนะคะ ทีนี้ อันนี้คือแขนที่แอดมินถักเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆตอน ตอนถักค่อยๆถักขึ้นไปอะค่ะ เพื่อนๆก็ทยอยยัดใยเข้าไปนะคะ ยัดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายแขนเนี่ยค่ะ ตรงปลายเนี่ยเราจะไม่ยัดนะคะ เราจะยัดตั้งแต่เนี่ยค่ะ เนี่ยแอดมินจะบีบให้ดูนะคะว่ามีใยนะ เนี่ยยัดมาเรื่อยๆนะคะ ถักไปค่อยๆยัดไปนะคะ เพราะว่ามันถัก x อย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักไปจนถึง เดี๋ยวแอดมินนับนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เดี๋ยวนะคะ ทำไมมันได้ อ๋อ ลืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แถวนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ ยี่สิบสอง นะคะ แอดมินบอกผิดนะคะ เนี่ยค่ะ ถัก x ไปเรื่อยๆ จนถึงแถวที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็อย่าลืมยัดใยนะคะ ทยอยยัดใยไปตามทางนะคะ เดี๋ยวเราถักไปจนถึงแถวที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยัดใยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาปิดงานกันนะคะ นี่ค่ะ ครบ ยี่สิบเอ็ด แถวแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ พอครบ ยี่สิบเอ็ด แถวเพื่อนๆก็ปิดงานได้เลยนะคะ แทงเข็มไปที่ช่องถัดไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ ควักไหมมาลอดห่วงแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ ดึงไหม ดึงสักเกือบสองคืบอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาไหมพรมที่ขั้นออกนะคะ เราก็จะได้แขน สองข้างแล้วนะ เราก็วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ชิ้นส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะเหลือขาถักขึ้นลำตัวนะคะ แล้วก็เหลือผ้าพันคอ เอ่อ เย็บประกอบแล้วก็ผ้าพันคอนะคะ เดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆตามดูคลิปที่สองนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ